โอ้ย
อย่างนั้นก็ไม่คว่ำอ่ะ
เอาเว้ย นี่ ดอกเลย
ลกเยิงมากเลยอ่ะป้า
มาลง
ของผมก็ตามพี่ซอนครับ
เอามา ไปพิงพลอยมาถึงคิวถึงคิวถึงคิวลูกถึงคิวถึงคิว
คิวอะไรเร็วขนาดนี้
นี่ใครมาเยอะแยะวะ
ถามว่าผมเคารพการตัดสินใจของทุกคนนะเว้ยพี่
อืม
ใครมาเยอะแยะเลยอะพี่เอ้ย
โทษนะครับเดี๋ยวขอคุยส่วนตัวก่อนได้ไหมครับ
Happy birthday Happy birthday หยิบกีตาร์
ถึงแล้วเปล่า
Happy birthday ใช่จริงไอ้จริงบอกว่าร้องเลยร้องเลยถึงคิว
ฮะก็เขาบอกว่าขอคุยส่วนตัวกันนะครับ
ไม่มึงแบกไอ้นี่ไงแสดงคิวตึง ทูนักแสดงกัง
ให้หนูไปร้องเลยใช่ปะ
เออเดี๋ยว ให้
ง่วงไม่ได้ดิต้องมาเซอร์ไพรส์วันเกิด หากเธอได้ยินเพลงนี้เธอ
ดีเพื่อน
เตรียมไว้เตรียมไว้
ถึงแล้วบอกป้า
ทีแม่งไม่ตอกสัก
เข้าไปเลยไหมเนี่ย
นั่งเลย จริงบอกว่าร้องเลยร้องเลยเมื่อกี้หนูได้ยินว่าล่ะ
ที่ทีมต้องอธิบายให้คนคนหนึ่งฟังว่าทำไมต้องไปอ่ะ
มิเกลอ่ะ
อธิบาย
ยังไงเดี๋ยวลองไปโทรศัพท์
แต่ ถ้าไอทีมไป กูออกแก๊ง
ที่อะไรของมันเมื่อกี้เหม่ออยู่ดีก็มาพูด
ไอ้เหี้ยแล้วไม่มีการเตรียม
มึงมานี่ มึงเดินมานี่ดิ
ไม่คือมันเป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิด
เอางี้ดีกว่ากูต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าว่า มึงรับปากกูใช่ไหมว่ามึงจะกลับมาแต่ถ้ากูต้องดูระยะยาวไว้เพื่อน
ไอ้เหี้ยแล้วคือเขาแถกันอยู่ ชิบหาย
พี่นายทำนาย
ไม่มีอะไรท
ร้องเลยร้องเลยไม่ต้องสนไม่ต้องแคร์ร้องเออร้องเลย ไม่ถึงปุ๊บคว้ากีตาร์ร้องเลย เขาขายปูนอ่ะคนเนี้ย
แล้วมันก็ง่วงแล้วเหมือนกัน
เออถ้าเขาขายปูนก็มาเคลียร์ได้
สวัสดีค่ะ
Hold up. Wait.
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเฮ้ยอย่าเพิ่งไปไหนนะอย่าเพิ่งไปไหนไอ้ไฮไปไหนอะ
ไม่ผมมาดูแบบแฝดตัวเอง
อ๋อ
เอาเดี๋ยวก่อน
หากเธอได้ยินเพลงนี้หากเธอได้ฟังเสียงนี้เธอคงรู้ดีว่าเป็นฉันที่ร้องอยู่ แค่อยากให้ช่วยหน่อยนะลองหลับตาแล้วฟังดูเธอรู้ใช่ไหมฉันเขียนมาให้ใคร บนโลกนี้ ที่มีคนเป็นล้านคนแต่มีหนึ่งคนเท่านั้นได้เป็นเจ้าของเพลงนี้แต่งให้เขา ด้วยทั้งใจที่มี เพลงนี้ฉันให้เธอ แค่อยากจะมีของขวัญ ที่ดูดี อยากจะมีเซอร์ไพรส์พร้อมดอกไม้ช่อใหญ่ แต่คนคนนี้มันไม่มีอะไร มากมายอย่างนั้น สิ่งเดียวที่ฉันพอจะมีก็คือเพลงเพลงนี้ที่เธอกำลังฟัง อาจธรรมดาแต่ว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่ฉันมี ของขวัญจากเพลงเพลงนี้ Happy Birthday
Happy Birthday เว้ย อาจารย์
ไม่แล้วเรื่องที่ชายจะออกแก๊งนี่จริงไหมนะ
อ๋อมึงดีใจตรงนี้เหรอ
จริง
มึงดีใจตรงนี้เหรอ
กูไม่ได้เตรียมใครเลย
เรื่องชายอ่ะเรื่องชายถ้าออกแก๊งอ่ะทีมน่าจะตีให้ชายเลยแหละ
ผมแม่งนั่งยิ้มขิมแล้วเมื่อกี้
Happy Birthday เพื่อน Happy Birthday
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เก็บเค้กหน่อยเอาเค้กไปหน่อย
Happy Birthday ครับ
เพลงได้ไหมครับเพลงได้ไหมครับคุณหญิง
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
เพลงอะไรเหรอ
เอาจริงนะถ้าเมื่อกี้เป็นเรื่องจริงนะเกลจุดพลุอ่ะ
เพลงได้ไหมครับเพลงอะไรก็ได้
ถ้าคิดเป็นเรื่องจริงนะเกลจุด
เอาเค้กหน่อยไหมคือกูถือนานละ
มันเอาไงอ่ะมันไม่เห็นอ่ะ
เฮียละ
ใช่มองไม่เห็นเค้ก
เฮ้ยมึงโอบเอวกูอ่ะ
ไม่กันทีมต้องแบ่งเปล่าแบ่งเค้กก็ให้เขา
ผมกดแบ่งกันไม่ได้
เอา
นั่นแหละก็ Happy Birthday เว้ย
กูเอะใจละคนขายปูนไม่น่ามากัน4 คน กูเอะใจละ
เชื่อมึงจะไปจริงๆอ่ะ
ช่วยกันจุกไง
กูไม่รู้อีกนานแค่ไหนหรอก
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ฟังอีกเพลงก่อนฟังอีกเพลงก่อนแต่ตอนนี้โทรหาคนที่หายไปก่อน
ตอนแรกแอบดีใจนะที่แบบชายบอกว่าจะออก
ไอ้ซองหายไอ้ชายหายถุงเบียร์หาย
หัวใจ
ไม่ไปนานขนาดนั้น
เพราะว่า ไอ้ซองเนี่ยน่าจะคิดไกลละ sensitive ด้วยคนเนี้ย
ไม่ทีหลังอะพี่จะทำอะไรพี่บอกพี่ส่องก่อนเลยจริง
มันไม่ทันนะดิเมื่อกี้
ไม่คือมึงก็แบบว่ามึงก็เป็นคนตั้ง
เราต้องไปง้อกันอีกนะให้ทีม
ปกติ Happy Birthday นี่มันร้องไง
เอ้ยยังไม่เอาเรื่องนี้เลยยี่ตอนในควาย
ไอ้ควายมึงเลยไอ้โง่
โอ้ยโง่ชิบหายเลย
ถ้ามึงจะไปอ่ะให้มึงบอกกูล่วงหน้า
เอาแบบวันนี้ไม่ได้มีปาดกันหรอพี่
มึงบอกกูล่วงหน้าเถอะวะไอ้ทีม
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เกียร์ขอบคุณครับ
ใจไปเลย นี่มันทะเลาะกันอยู่
แก๊งนะครับ
ไปโลก
แก๊งบีจี
เพลง
Birthday เดอร์น่าจะผู้เล่นใหม่ครับผู้เล่นใหม่แนะนำ
สาธุครับขอบคุณ
แนะนำให้ซ่อมหน้าอู่จะถูกกว่านะครับ
ใช่ครับ
พลอย
แต่ถ้ามึงจะไปจริงๆอ่ะ
700ครับ
จากให้เขาอีกเพลงหนึ่ง
อะไรนะปะ
อะไรเขาอีกเพลงหนึ่ง
อีกเพลงอ่ะ
ไอ้ทิ้งเขาขอว่าอีกเพลง
มิเกลหนูอยู่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวคอไปแล้วกันนะ
ไม่ใช่มาดัน
ขอบคุณ
จริง
ขอบคุณครับมิเกลไอเด็กเว
กูคิดถึงนะเว้ยทีมถ้ามึงไปจริงกูว่าขอให้โชคดีนะเว้ย
ไปฟังเพลงอีกเพลงก่อนกูจ้างมาต้องแพง
ก็
1050
เจอกันดีเพื่อน
แต่เพลงนี้สั้น
เกลขอข้าวหน่อย
อ๋อเอาครับไม่เป็นไร
ฮะ
เกลขอข้าวหน่อย1039
ไม่มีข้าวแล้ว
Happy birthday
เกลงบกว่าพี่นะ
to you
เดี๋ยวพี่จะฟ้องลุงตู่
Happy birthday
Day to you
แต่ถ้ามึงจะไปจริง
Birthday
ไปไหนกูจะรอนะเพื่อน
ไอโฮมร้องดิโฮม
ต่อยมึง
To you
จะไปไกลแสนไกลกูก็ตามไปอยู่ดีเพื่อน
พูดอะไร
Happy birthday
เออได้เดี๋ยววัน
Happy birthday Happy
พูดอะไรวะเนี่ย
Happy
Happy
birthday
birthday
to you
Happy New Year ครับพี่
ขอบคุณครับ
ทำไมได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนครับ
มาจาก
อันเนี้ย
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
อันเนี้ยเซอร์ไพรส์มันเกิดจริงแต่เรื่องจริงๆอ่ะไอทีมไปจริงๆนะเว้ยกูว่า
ไอเกล
ไม่กูไปหาไอ้แสงก่อน
เออเฮ้ยกูไปด้วย
ไม่ทีมถ้ามึงจะไปจริงๆกู
เกลรอนี่ก่อนนะ
รับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โทรหามันที่ไม่อยู่ไหน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถามว่ากูทำใจได้ไหมเหรอกูทำใจไม่ได้แน่นอนเว้ย
ขอบคุณครับ
แต่กูต้องเคารพการตัดสินใจของ
ไหว้พระไหว้เจ้า
410ครับ
อะไรวะ
ขอบคุณครับเปียขอบคุณครับ
ผมทำไมทำอย่างเงี้ย
สำหรับเวลามากเลยครับ
ขอโทรศัพท์เครื่องนึง
ขอบใจมาก
ขอโทรศัพท์หน่อย
เกลขอโทรศัพท์จากเกลอ่ะ
เออเกลขอโทรศัพท์หน่อย394
ช่วงงานดี
happy happy นะครับ
ครับขอบคุณครับ
รู้สึกดีมากเว้ยที่รู้จักมึง
มันไม่รับใช่ไหม
มีความสุขมากมากนะคะ
ใจจะวาย
ได้ครับขอบคุณครับเปเปอร์ขอบคุณครับ
กูเดินทางมาไกลมากแล้ว
ไหว้พระเถ
สวัสดีครับ
ไกลเกินกว่าที่กูจะ
ไหนอยู่กันเยอะอย่างเงี้ยจบแคปปะล่ะ
ครับ
แคปปะล่ะอยู่เยอะขนาดเนี้ยแคปปะล่ะ
กิจกรรมมันยังไม่จบไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเฉลยให้ถูกเบียร์ฟังด้วยนะ
ไอเบียร์น้องโอ้โหเหี้ยไม่เสียใจจนกูไม่ได้ไป
ฟังครับ
สาวลูกสาวนี่ลูกมานี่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 โอ้ยโอ้โหมาเดินลงมา
เมื่อกี้คืออาจารย์